ตอนเช้า วันนี้ทำอะไรคะ ป๊อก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 โอ้ยการหอดขอบกระตาปุ่นน่ะ ทำไมหนูแสดงอาการดีใจได้แปลกมาก หนูอย่าทำร้ายข้าวของนะ เดี๋ยวฟันหักนะน่ะ
อืมใส่แว่นตา
เขียวหักกินเขาบ่ได้เลยดิ
ไอ้เดี๋ยวน้ำกับเป็นเพื่อน
เมียไปเอาแว่นตาข้าวหนึ่ง
ว่านบ่ได้ได้บ่เห็นป่าแห้งโยกดี พูดอ่ะ
ขนขึ้นลายแล้วค่ะ
เอาหนูอย่าทำอย่างนี้
แขวสิหักแขวสิหักอย่าเกาะ
อย่าปีนอย่าปีนบ้านอย่าปีนบ้าน
มาแล้วมาแล้ว เข้ามาแล้ว คุณแม่คนเดิม
อืมโอ้ยหายเลยนะ
อาม
แม่
ปีนขึ้นสูงกว่าเก่ามื้อนี้
กินผิดตะดานนี่หลีโอ้หนูคือกินจังซี่
อาม โอ้โหปีนขึ้นสูงเลยค่ะมื้อนี้
อืมสองขา โอ้นั่งกับ
น้องเก่งขึ้นมาแล้ว
เอาปีกเกาะไว้ผลอ
ปีกกออีกพุ่นืนะ
ม
ปีกกออีก โอ
บอกแล้วว่านกมีหม้องอืมโอ้ยโยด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 
โยดคือเก่าโยดคือเก่า
แม่อย่าเจ็ดเอา
เขาบ่ให้กอเห็นว่านั่นเขาหาทางเฮ็ดให้มันโยด
อืม
โอ้ยแซ่บ
อืม
อืม
นกเกิดมาเพื่อกินอย่างเดียว
อืม
หมดแล้วค่ะเอาใหม่